สวัสดีครับ อันนี้อลันทำอะไรครับ แปรงฟัน โอ้โห เล็กก็แปรงเหรอครับ ไหน ข้างล่าง ข้างบน ครับ ครับ เล็กก็แปรงเหรอ โอ้ โอเค เดี๋ยวรีวิวพี่รันก่อน สะอาดยัง แปรงลิ้นด้วยนะ โอเค บ้วนน้ำ โอ้ บ้วนน้ำ ล้างแปรง ล้างแปรงก่อน บ้วนปาก โอเค